วันนี้เอาดุมปั่นไฟ Shimano มือสองมา service อัดจารบีลูกปืนนะครับ ก็ต้องทำด้วยอย่างระมัดระวัง ถ้าดูแล้วถูกใจ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับ และฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ดุม Shimano นะฮะ ก็ในที่สุดผมก็รื้อออกมาแล้ว ดุมปั่นไฟ Shimano ก็ บัดกีมันจะมีขั้ว นี่นะ แล้วก็ไอ้ตัวนี้เป็นตัวเมีย อันนี้เป็นขั้วบวก อันนี้ขั้วลบ นะครับขั้วลบ แล้วก็อุปกรณ์พวกนี้น็อตเนี่ยค่อยๆไขมันมา แล้วก็บัดกี บัดกีขั้วบวกออก ก็คือตัวนี้สายขั้วบวกเนาะ ปรากฏว่า ลูกปืนแห้งแกกเลย ถ้าไม่รื้อออกมานี่ใช้แป๊บเดียวผมว่าพังแน่ ก็เดี๋ยวอัดจารบีเข้าไปประกอบ กับปิดฝา ไม่น่าจะเสียหายอะไร คิดว่าใช้ได้แน่ ก็ใส่จารบีเข้าไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองต้องลอง นะสองฝั่ง อันนี้อีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวเติมจารบีฝั่งนี้อีกนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวลองหมุนหมุนแล้วก็ประกอบดู ใส่มันเยอะๆเลย ตอนนี้ผมก็เอาล้อที่ เซอร์วิสลูกปืนเสร็จแล้วนะดุมปั่นไฟก็มาติดที่เทรนเนอร์มาดูซิว่า มันจะยังทำงานไหม โอเค ยัง work อยู่ ไม่เสีย ครับ